Sananda ดวงวิญญาณอันเป็นที่รักของฉัน ฉันคือ Sananda และฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคนในวันนี้ จากยานของฉันที่ชื่อนิวเจรูซาเล็ม ซึ่งจอดนิ่ง ๆ อยู่รอบโลกมาหลายเดือนแล้ว เพื่อรอให้เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นในความเป็นจริงของพวกคุณ พวกคุณหลายคนแสดงความกังวลว่าทำไมเมทริกซ์ของมิติสามถึงยังอยู่ ดวงวิญญาณที่รักของฉัน เหตุผลที่มันยังมีชีวิตอยู่ ก็เพราะพวกคุณเชื่อในภาพลวงตาที่สร้างขึ้นโดยพวกสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด ความทรงจำทั้งหมดของคุณถูกลบออกไป ตอนนี้พวกคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลัง แต่กำลังอยู่ในภาวะความจำเสื่อมชั่วคราว ที่จำต้นกำเนิด อดีตชาติ และเรื่องอื่นๆไม่ได้ จงหยุดเชื่อว่าภาพลวงตาที่ถูกควบคุมอยู่นี้เป็นเรื่องจริง ไม่อย่างนั้นพวกคุณจะยิ่งไปเสริมให้มันยังคงอยู่ ผู้ที่ตื่นรู้เริ่มสังเกตเห็นว่าพวกเขากำลังดูหนังหรือละครเรื่องหนึ่งอยู่ ในที่สุดพวกเขาจะออกจากเมทริกซ์และวิวัฒนาการไปสู่ขั้นต่อไปที่เรียกว่าการยกระดับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนร่างมนุษย์ให้เป็นร่างที่มีหลายมิติและเคลื่อนไปสู่มิติที่สูงขึ้น ความเป็นจริงที่พวกคุณเคยใช้ชีวิตมานานแสนนานนี้จำเป็นต้องสิ้นสุดลง ไม่อย่างนั้นความผิดพลาดเดิมๆอาจเกิดขึ้นอีก เช่น การเชื่อใจผู้นำว่าพวกเขาห่วงใยมนุษยชาติ ถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มรับผิดชอบชีวิตตัวเอง และอย่าคาดหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือหรือโทษคนอื่นสำหรับความโชคร้ายของตัวเอง คุณเป็นมากกว่าแค่ร่างกาย คุณเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่มีดวงวิญญาณ ซึ่งกำลังใช้ร่างกายมนุษย์เป็นเหมือนรถขับเคลื่อนไปมา พวกสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดใช้กลอุบายและเกมต่างๆ มาหลอกให้คุณเชื่อว่าโลกที่คุณเห็นนั้นเป็นของจริง พวกมันสร้างโลกเสมือนจริงขึ้นมา เพื่อให้มนุษย์ทำตามบทของพวกมัน พลังงานการเยียวยาจากจักรวาลกำลังเปิดโปงการหลอกลวงและแสดงความจริงให้เห็น เราเข้าใจว่ากระบวนการวิวัฒนาการของอารยธรรมนี้ช้ามาก และเราเข้าใจความท้อแท้ของคุณ หลายคนเหนื่อยมากและพร้อมที่จะก้าวไปสู่ขั้นต่อไปแล้ว มันกำลังจะเกิดขึ้น ขอแค่อดทนอีกหน่อย ไม่มีใครสามารถเข้าแทรกกระบวนการศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ มันต้องเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เราจะเข้าแทรกในสถานการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดเท่านั้น ทุกสิ่งที่แสดงถึงโลกเก่าจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คุณไม่สามารถสร้างโลกใหม่บนโลกเก่าได้ อย่างแรก คุณต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากมิติสามโดยการไม่ยอมรับมันอีกต่อไป คุณจะประหลาดใจอย่างมากว่าสภาพแวดล้อมและผู้คนรอบตัวจะเปลี่ยนไปอย่างไร แล้วเรื่องดีๆ จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้จำไว้ดวงวิญญาณที่รักของฉัน แสงสว่างดึงดูดแสงสว่าง และความรักดึงดูดความรัก เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน เราไม่เคยถูกแยกจากกันด้วยเวลาหรืออวกาศ เราทุกคนคือจิตสำนึกเดียวกัน ขอขอบคุณช่องสื่อสารสากล ขอมอบพรและความรักมากมายให้พวกคุณ จงมีความศรัทธาในการเปลี่ยนแปลง ซานันดา ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez